สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ยามมื้อแลงครับผม หลังเลิกการเลิกงานพี่น้อง ก็เลิกงานแล้วก็พาพี่น้องมาต่อนกเขากันแล้วครับผม มื้อนี้ก็เอานกฝึกตัวใหม่เลยครับผม เอามาเปิดตัวครับพี่น้อง เจ้านายดาบครับผม ก็เอามาจากดาบโซ่แล้วครับผม ดาบโซ่ ก็เอามาตั้งแต่เอามาก็ยังบ่ได้ออกเบิ่งจักเทื่อครับพี่น้อง มันถ่ายขนครับผม ก็ถ่ายขนเพิ่งแล้วเพิ่งหยังก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดครับผม เห็นเพิ่นส่งขันหลาย ส่งหาวในจักหน่อยครับผม ก็เลยเอาเพิ่นออกมาลอง เอาไปรับชมไปพร้อมๆ กันแล้วครับผม สิเป็นจั่งใด สิขันบ่ขัน สิขันแบบใดจั่งใดครับผม เจ้านายดาบเริ่มขันโยนหาแล้วนะครับพี่น้อง นกป่าก็เริ่มขันแล้วครับผม ขันอยู่รอบๆ แต่ยังระยะยังห่างอยู่ครับผม กะที่ผมใส่นี่เป็นปราสาทเลยเด้อครับพี่น้อง เป็นปราสาทเลยครับผม กำแพงฮั้วเลย ก็สิเป็นป่าฮกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวเป็นอื้อคือ ก็ถือว่าขันให้อยู่ครับผม เจ้านายดาบก็ได้ ตอนนี้ก็รอนกป่าสิเข้ามาบ่ มีตัวเข้ามาเถียงมาให้สวยบ่ เสียงเจ้านายดาบคู่ครับผม เรียกคู่เอานกป่าเขาครับผมพี่น้อง นกป่าลอยเขา ยังไง มันแม่นละ แม่นบ่ ยินเสียงเรียกคู่ครับผม นั่น โอ้ย แม่นดีครับพี่น้อง นกป่าอยู่ทางด้านซ้ายครับผม นั่นๆ โอ้ย ตุดปวดเพื่อน นั่นๆๆๆ ฝั่งซ้ายของหมอเนียดครับผม แต่ว่าสิสู้บ่สู้เด้อ เอา โอ้ นกป่าส่งสิบ่สู้ครับพี่น้อง นกป่าหันหลังให้ครับผม บ่สู้ เจ้านายดาบเรียกครับผม เรียกไปเรื่อยๆ มีเสียงนกป่าตัวนึงคู่ครับผม นกป่าคู่ แต่บ่เห็นตัวนะครับพี่น้องมันบังครับผมมันเป็นป่าอื้อคือเลย ตามที่ได้ยินตอนนี้ก็เรียกอย่างเดียวนะครับพี่น้องบ่มีขัดบ่มีหนุนนะครับเด้อ ได้ยินแต่อ่างช่วงแรกที่คู่แล้วครับผมควมเดียว หลังจากนั้นก็เรียกเรื่อยๆครับผม เจ้านายดาบบ่น่าสิมีคารมครับ ไม่จังใด ตามที่ได้ยินยังบ่มีนะครับพี่น้อง นกป่าตัวที่เข้าไปมันก็ยังนิ่งหันหลังให้พร้อมครับผมบ่สนใจ นกป่าสองตัวแล้วครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งฝั่งขวาตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าบ่สู้จักตัวครับเหงาตัวโซะได้เสียอยู่ เป็น บ่สนใจนกต่อครับ ตอนนี้เจ้า นายดาบก็เงียบแล้วเด้อครับ นกป่าไล่คูนเข้ามาแล้วเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้เข้าร่วมครับผมตัวที่ไล่คูนมาอยู่ต้นไผ่ครับผม เลย ตัวที่ใส่ไป แต่สองตัวที่รวมมันยังอยู่รวมอยู่หมู่เก่าครับผมยังนั่งเหงาอยู่ เจ้านายดาบเงียบกิ๊บ บ่รู้ว่าย่านอีหยังบ่ มันมีแหลวตัวนึงครับเซินไปเซินมาอยู่นี่พี่น้อง ตัวอยู่ทางฝั่งขวาขยับตัวจักหน้อยนึงแล้วครับพี่น้อง เต้นขึ้นมาแล้ว แต่ยังเงียบคือเก่าครับผมมีแต่ตัวเงียบๆ บ่รู้ว่าเจ้า นายดาบเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยอยู่บ่จัก เอาบ่ทำมีลูกฟุกครับพี่น้อง ตัวฟังด้านขวานี่หันหน้าใส่พะเนียดอยู่ครับผมพี่น้อง ส่งหางติ่งแดบๆแดบๆเป็นแต่หน่วยใส่อยู่ เป็นแต่โยดลงใส่อยู่ อึ๊บอุ้ย อยู่ลงอีหลีครับพี่น้องอยู่ลงอีหลี แต่ยังบ่ <laughs> บ่รู้ว่าหยดลงใส่งาใด <laughs> อุ้ย ตอนนี้อยู่ในภูมิของพะเนียดแล้วครับผม เจ้านายดาบก็เงียบไปเลยครับผมพี่น้องมื้อนี้ บ่ปากบ่ติง ว้าย พยายามส่องหานกตัวโยดลงมาใส่แล้วครับพี่น้องตอนนี้บ่เห็นครับผม บ่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งใด มีเสียงนกป่าคุยแล้วครับผม คู่อยู่ในป่าฝั่งด้านขวาพี่ เอาเจ้านายดาบเฮ็ดแล้วครับผมตอนนี้ เมื่อใดคือนกป่า เอามันเสียงเพิ่นเหรอครับผมเรียกอยู่นี่ เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นเอาแล้ว อู้เสียงนกป่าคือเสียงใหญ่เลยพี่น้อง นกป่าเป็นเสียงใหญ่ๆเลยนะครับทู่เลยครับผม รุ่นตัวเดียวแล้วครับตัวอยู่ใกล้ๆพะเนียดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นนะครับว่า เห็นแต่โยดลงมาใส่พะเนียดแต่บ่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนตัวนี้เป็นใบไม้หนาๆบังพอดีพอดีเลย กามาใส่บุครับตัวนี้ อุ้ยเป็นรอยครับผมพี่น้องมาเซินอยู่อ้อมหัวมานี่ เป็นรอยครับผม เป็นร้อยพี่น้อง โอ้ย อยู่นี่ มื้อนี้ไปไสพร้อม เป็นอุปสรรคแท้ นกเจ้า นายดาบกำลังเรียกเขาอยู่ดีๆก็เซาไปเลยครับ วันนี้ย้านกา มาหลายโพดพี่น้อง เงียบกริบเลย นกป่าก็ได้ ไปแล้วนะครับพี่น้อง ตัวนกป่าตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายครับผมบินออกไปแล้วบางอย่างนี่ แต่ตัวที่ลงไปหาก็ยังบ่เห็นคือเก่าครับผม ก็บ่เห็นบินออกคือเก่า <coughs> เอาจั่งใดดี ตะเว็นก็ตกดินแล้วครับผม ทั้งอากาศมันครึ้มครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ค่ำเร็ว ฝนเป็นครึ้มๆ เป็นลมๆ ครับผม พายุเข้า เอาเป็นว่าสิไปไล่ออกแล้วครับผมพี่น้อง คันยังอยู่เด้อครับเด้อ คันยังอยู่ คันบ่อยู่แล้วก็แล้วไปครับผม ขนาดสิเป็นนกน้อยครับผม เบิ่งจากอาการแล้ว คันมันได้ก็บ่เอาแล้วครับผม ผมก็บ่เลี้ยงอยู่แล้ว <coughs> ก็ถือว่าเป็นการพาเจ้า นายดาบครับผมมาเปิดตัวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม ก็ยังบ่เล่นบ่เต็มที่ปานใดดอกครับพี่น้อง เพิ่นถ่ายขนเขาก็แล้วครับผม แล้วก็มีนำหัวนำหน้ายังมีหลอดอยู่ครับผม ยังมีขนหนามอยู่ ก็ผมมาเช็คเบิ่งซื่อๆครับว่าเพิ่นสิขันให้บ่ ก็ฝากพี่น้องติดตามผลงานของเจ้านายดาบนะครับเด้อ เป็นนกที่เอามาจากดาบโซ่ครับผม ดาบโซ่ เอามาลองครั้งนี้คือที่สองครับผมพี่น้อง ครั้งแรกที่เอามาก็คือดาบโซ่มาส่งแล้วก็เอาลองอยู่ป่าเลย ปรากฏว่ามื้อนั้นเบิดมื้อครับผม บ่ขันจักความเลย เอาขึ้นต้นใดก็มิดครับผม ผมก็เลยเอามาพักไว้เป็นเดือนพุ้นละครับผม เดือน ก็เห็นเพิ่นเริ่มขึ้น เริ่มเรียก เริ่มหยังแล้ว ขนก็เซาโลนแล้วหยังแล้วก็เริ่มมีนั่นขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยเอามาเช็คเบิ่งซื่อๆครับผมพี่น้อง ยังบ่ทันได้พร้อมเต็มร้อยปานใดดอก เบิ่งจากอาการนกแล้ว น่าจะอยู่ประมาณจัก 70 เปอร์เซ็นต์นี่แหละ <coughs> ก็ที่ได้ยินมื้อนี้ก็มีอ่างครับผม ได้ยินครูอ่างอยู่ความหนึ่ง เอาติดตามนะครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใด อนาคตทางหน้า สิไปหมานสิเก่งไปหน้าบ่หรือจั่งใด หรือสิไปอยู่กับผู้ใดครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ